นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านหนองแวง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แสนจะห่างไกลความเจริญ เส้นทางก็ทุรกันดาร บางช่วงก็มีแต่ป่า หญ้ารกชัน เปลี่ยวจนไม่สามารถเดินทางได้ด้วยทางเท้า เส้นทางที่จะเข้าสู่ตัวหมู่บ้านได้มีเพียงทางน้ำ โดยใช้เรือลัดเลาะตามสายน้ำเล็กๆเข้าไป แต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยงาม ด้านหลังโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูง และธรรมชาติที่สมบูรณ์ ชาวบ้านในหมู่บ้านจะยึดอาชีพออกเรือดักปลา บางก็ทำเกษตรผสมผสาน เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาตามประสา ในหมู่บ้านนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อเศรษฐีคำ ซึ่งร่ำรวยมาจากการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร บรรทุกลงเรือไปขายยังหมู่บ้านใกล้เคียง นับว่าเศรษฐีคำเป็นเจ้าเดียวในหมู่บ้านหนองแวงที่ทำกิจการนี้ หลายครั้งเศรษฐีคำต้องไปส่งผักผลไม้ยังต่างหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเป็นอย่างดี วันหนึ่งก็ได้บังเอิญไปเจอกับนายสำลีเพื่อนรักสมัยยังเด็กที่สนิทกันราวกับเป็นพี่น้องคลานตามกันมา นายสำลีนั้นพื้นเพเป็นคนยากคนจน ได้ย้ายออกจากหมู่บ้านไปตอนยังหนุ่ม เพราะในอดีตหมู่บ้านหนองแวงนั้นนับเป็นหมู่บ้านปิด ผู้คนสิ้นหวัง เขาจึงหวังจะไปลืมตาอ้าปากได้ที่หมู่บ้านอื่น แต่ถึงอย่างนั้นชะตาชีวิตก็ไม่ได้ทำให้เขาร่ำรวยขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นานเศรษฐีคำก็เริ่มต้นกิจการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร ทำให้ชาวบ้านกลับมาลืมตาอ้าปากได้ เศรษฐีคำและนายสำลีนั่งพูดคุยร่ำสุรากันอยู่นานสองนาน ตามประสาเพื่อนรักที่ไม่ได้เจอกันหลายสิบปี
นี่ข้ากับเอ็งไม่เจอกันมานาน เอ็งดูภูมิฐานขึ้นเยอะเลย ตอนนั้นหากข้ายอมกัดฟันทำกินในหมู่บ้าน ก็คงไม่ต้องมาตกยากเพียงนี้ เอ็งก็อย่าพูดให้อะไรมันแย่ไปตามปากสิวะ เอ็งจะเริ่มใหม่ตอนนี้ก็ไม่สายไปหรอกนะ กลับบ้านไปพร้อมข้าเพื่อจะมีลู่ทางที่นั่น ที่ดินอันน้อยนิดที่นั่นข้าก็ขายทิ้งไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรรอให้ข้ากลับไปทำได้หรอกไอ้คำเอ้ย
นายสำลีพูดน้ำเสียงเศร้าพลางยกจอกเหล้าขึ้นกระดก เศรษฐีคำก็ได้แต่ปลอบเพื่อน ในหัวก็แอบคิดว่าอยากจะแบ่งที่ทางให้เพื่อนได้ทำกิน แต่ก็ยังไม่ทันได้เอ่ยปากบอก นายสำลีก็เอ่ยขึ้นมาซะก่อน
ข้ารู้ ว่าถ้าข้าเอ่ยปากขออะไรเอ็งไปอาจจะดูไม่สมควรนัก แต่ไอ้คำเอ็งก็ร่ำรวยถึงเพียงนั้น ข้าจะขอหยิบยืมเงินไปใช้ทำทุนค้าขายสักหน่อย จะพอเป็นไปได้หรือเปล่าวะ
นายสำลีมองเพื่อนรักวัยเด็กโดยสายตาละห้อย สภาพมอมแมมผอมซูบของเพื่อนรักทำให้เศรษฐีคำไม่ลังเลที่จะหยิบยื่นน้ำใจให้เลย
ข้าน่ะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากหรอก คนที่ทำมาหากินเช่นคนอื่น หากแต่เพื่อนรักเอ่ยขอหยิบยืมข้าหรือจะแล้งน้ำใจ
นายสำลีดีใจมากจนน้ำตาอาบแก้มโผเข้ากอดเพื่อนรักแน่นจนเศรษฐีคำเองก็ยิ้มหัวเราะร่า ยินดีที่ได้ช่วยเหลือเพื่อน หลังจากนั้นนายสำลีก็สาบานสัญญาไว้กับเศรษฐีคำเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเมื่อไหร่ที่ร่ำรวยเงินทองและครอบครัวสมบูรณ์มีลูกสาวจะยกให้เป็นญาติเกี่ยวดองกันกับลูกชายของเศรษฐีคำ ทั้งสองตกลงสัญญากันเอาไว้โดยมิตรภาพของความเป็นเพื่อนเศรษฐีคำก็ได้กลับไปยังหมู่บ้านที่จากมาส่วนนายสำลีก็ได้เริ่มต้นทำการค้าที่หมู่บ้านที่ตนอาศัยอยู่ ต่อมาไม่นานในแวดวงพ่อค้าต่างก็เล่าลือกันใหญ่ว่ามีเศรษฐีเพิ่มขึ้นมาอีกคนนั่นก็คือเศรษฐีสำลี นายสำลีนั้นเป็นคนหัวใสเจรจาพาทีก็เก่งกาจจึงนำทุนที่ได้รับมาจากเศรษฐีคำไปต่อยอดจนกระทั่งกิจการดีขึ้นเงินทองไหลมาเทมาไม่หยุด กาลเวลาผ่านไปฝั่งเศรษฐีคำก็ไม่ได้มีโอกาสกลับไปยังหมู่บ้านนี้เลยทั้งฝั่งเศรษฐีสำลีเองก็มัวแต่วุ่นอยู่กับการค้าของตนและการจ้างครอบครัว คำสัญญานั้นจึงค่อยๆเลือนหายไป เศรษฐีสำลีนั้นมีลูกสาวแสนสวยอยู่หนึ่งคนนามว่าช่อม่วง เมื่อเวลาผ่านเลยจวบจนจะยี่สิบปีช่อม่วงก็เติบใหญ่จนเข้าสู่วัยที่จะออกเรือนมีครอบครัว ผู้เป็นพ่อจึงมองหาชายหนุ่มที่เพียบพร้อมด้วยหน้าตาและฐานะที่พร้อมจะมาเป็นลูกเขยของตน
พ่ออยากจะให้เอ็งเลือกชายหนุ่มที่ชอบพอมาให้พ่อดูตัวเพื่อจะเป็นลูกเขยให้กับพ่อ ขอคนที่มีฐานะใกล้เคียงกับเราหน่อยนะลูกจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาในวันข้างหน้า อย่างน้อยที่สุดก็จะได้ไม่ต้องแบ่งทรัพย์สินของเราไปใช้
แล้วถ้าเขาเป็นคนดีมีฝีมือแต่ไม่มีทุนจะทำการค้าขายแล้วจ้ะพ่อ
คนพวกนั้นเอามาทำหัวหน้าครอบครัวไม่ได้หรอกลูก ถ้าคนที่คิดจะเป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็ต้องมีหัวมองการไกล ถ้าแม้กระทั่งเงินทุนที่มียังจะเอามาใช้หล่อเลี้ยงคนในครอบครัวยังหามาไม่ได้ ก็ไม่สมควรที่จะนำมาให้เป็นภาระ
แล้วทำไมเราถึงไม่ให้เงินเขาไปก่อนแล้วรอให้เขาลงทุน จนกระทั่งงอกเงยค่อยตามเก็บผลผลิตละจ้ะพ่อ หนูเองกลับคิดว่าคนที่มีความสามารถแต่ไม่มีเงินทุนมีออกถมเทไป ถ้าเราสนับสนุนเขาแบบนี้จะไม่ดีกว่าละจ๊ะ ช่อม่วงนั้นรู้สึกว่าพ่อของตนวาดหวังไว้ว่าตนจะต้องแต่งงานกับลูกเศรษฐีสักคนเพราะตั้งแต่เด็กจนโตพ่อก็เอาแต่ยึดตามว่าเรือล่มในหนองทองจะไปไหน หญิงสาวอ่านใจผู้เป็นพ่อได้ออกหมดจึงได้พูดดักคอไว้แบบนี้
พ่อมีเองเป็นลูกสาวคนเดียวก็ย่อมอยากจะให้เองสุขสบายไปทั้งชีวิต พ่ออยากหายห่วงว่าหลังจากที่พ่อแม่ตายไปเองจะอยู่ดีกินดีไม่ต้องนั่งกัดก้อนเกลือกิน ในวันนี้หากพ่อสามารถหาคนที่จะมาทำให้ชีวิตของลูกมีความสุขความสบายโดยที่ไม่ต้องดิ้นรนได้ แบบนี้ลูกไม่ชอบใจหรือ
พ่อเคยได้ยินคำว่าลางเนื้อชอบลางยาหรือเปล่าล่ะจ๊ะ ตัวหนูเองก็ไม่เคยคิดหรอกว่าคำพูดเหล่านี้มันจะเป็นจริง แต่หลังจากที่หนูเห็นแล้วว่าพ่อสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ มันก็น่าจะมีคนที่เก่งและฉลาดเหมือนพ่อบ้างนะจ๊ะ คำพูดป้อยอของผู้เป็นลูกสาวทำให้ผู้เป็นพ่อไม่กล้าที่จะเสนอความคิดอะไรออกไปมาก เพราะท่าทางของลูกสาวจอมหัวแข็งจะมีผู้ชายในใจอยู่แล้ว และมันก็เป็นจริงอย่างที่เศรษฐีกลัวเมื่อวันหนึ่งลูกสาวได้นำผู้ชายคนหนึ่งมาแนะนำให้ตนได้รู้จัก พ่อจ๋า วันนี้ช่อม่วงพาพี่มานพมาสวัสดีพ่อจ้า
ใครกัน ชื่อนี้ไม่คุ้นหูเอาซะเลย ลูกเต้าเหล่าใครกันล่ะ
สวัสดีจ้าพ่อเศรษฐี ฉันชื่อมานพ ฉันย้ายมาจากเมืองอื่นจ้า ฉันชอบบรรยากาศที่นี่ ดูดินก็ดีเลยคิดจะตั้งรกรากทำมาหากินที่นี่ ดูแล้วปลูกผักปลูกข้าวน่าจะอุดมสมบูรณ์ ขายไปก็คงจะมีกำไรจ้ะ
แล้วที่ดินของเองอยู่ตรงไหนมันมีมากพอที่จะสร้างเรือนหลังใหญ่ให้ลูกสาวของข้าหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้าพ่อเศรษฐี ฉันมีที่ดินแค่ไม่เท่าไหร่ อยู่ทางด้านข้างของหมู่บ้าน ทำแพเล็กๆเอาไว้เป็นบ้าน มันเชื่อมไปอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ด้วยเพื่อเอาผักไปขายได้นะจ๊ะ
เอ้ยแค่บ้านก็ยังไม่มีจะอยู่แล้วแบบนี้ทำไมถึงกล้ามาจีบลูกสาวข้า เอ็งไม่คิดจะไว้หน้าข้าบ้างเลยนะไอ้หนุ่มมานพ
พ่อทำไมพูดแบบนั้นล่ะจ๊ะ ก็ไหนพ่อบอกว่าให้ช่อม่วงหาผู้ชายที่ชอบมาแนะนำให้พ่อดูตัว ก็นี่ยังไงล่ะจ๊ะ ช่อม่วงชอบพี่มานพเพราะเขาเป็นคนขยันและตั้งใจทำมาหากิน ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครด้วย
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปคว้าเอาใครมาก็ได้นะลูก แล้วรู้ไหมว่าพ่อแม่ของเขาเป็นใคร
พ่อแม่ของฉันไม่มีหรอกจ้าฉันเป็นลูกกำพร้าถึงได้เร่ร่อนเดินทางมาถึงที่นี่ พ่อเศรษฐีอย่าได้รังเกียจฉันเลยนะจ๊ะ เชื่อเถอะว่าฉันเป็นคนดีและจะไม่ทำให้ช่อโม่ลำบากแน่นอนจ้า เมื่อเจอไอ้หนุ่มที่มีแต่ตัวแม้กระทั่งบ้านก็ยังไม่มีอยู่เข้าให้เศรษฐีสำลีก็ถึงกับรู้สึกอึดอัดใจพูดไม่ถูกแล้วพอรู้ว่าเป็นลูกที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อีกก็เทียบเท่ากับเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้ายิ่งเพิ่มความรู้สึกลำบากใจให้คนเป็นพ่อมากขึ้นไปอีกเป็นสิบเท่า ไม่ต้องพูดถึงสมบัติพัสถานนั้นก็ไม่มีแม้สักแดงเดียว ไม่หนำซ้ำยังดูท่าทางเป็นคนซื่อๆโง่ๆแต่ลูกสาวเพียงคนเดียวกลับรักชอบพอเสียมาก ดูท่าจะทุ่มเทไปกับไอ้หนุ่มมานพเข้าอีก เศรษฐีสำลีก็ถึงกับแทบยกมือขึ้นกุมขมับ รีบร้อนใจคิดหาวิธีจัดการไม่ให้ลูกสาวไปตกลงปลงใจกับผู้ชายไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้โดยเร็ว แล้วแผนการของเศรษฐีสำลีก็เริ่มต้นขึ้น เศรษฐีส่งคนไปสอดส่องดูว่าเจ้ามานพหนุ่มรูปร่างหน้าตาดีคนนั้นทำมาหากินอะไร ใช้ชีวิตอย่างไรกันแน่ เพียงไม่กี่วันคนของเศรษฐีก็กลับมารายงาน
พ่อเศรษฐี คนที่ชื่อมานพนั้นวันๆไม่เห็นจะทำงานทำการอะไรเลย ฉันเห็นแต่เอาแต่นอนตกปลา ไม่กระดิกไปไหนเลยทั้งวัน แล้วกัน แล้วแบบนี้ลูกสาวข้าจะไม่ถูกหลอกหรือ แล้วไอ้ที่มันบอกว่าจะปลูกผักทำนาของมันเล่า มันทำจริงหรือเปล่า
ทำจริงจ้ะพ่อเศรษฐี แต่มันก็ทำแบบขอไปที สวนไร่ก็ยังไม่ค่อยใส่ใจดูแลรดน้ำสักเท่าไหร่ ที่นาตอนนี้ก็ใกล้ฤดูฝนแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามันจะเตรียมตัวไถเพื่อเตรียมดินเลย เศรษฐีสำลีก็ยิ่งรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหนักมากขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าถ้าปล่อยไว้นานอาจจะไม่เป็นการดีต่อลูกสาว ดังนั้นจึงคิดหาหนทางโดยการเข้าไปพูดคุยกับหนุ่มมานพโดยตรง แต่ถึงยังไงผู้เป็นพ่อก็ยังรักษาน้ำใจของคนเป็นลูก ยอมให้ช่อม่วงผู้เป็นลูกสาวติดสอยห้อยตามไปด้วย
ไหนลองพูดกันหน่อยสิ ถ้าข้ามีเรื่องจะไหว้วานให้เองทำ เองจะทำได้หรือเปล่ามานพ
อุตส่าห์มาหาฉันถึงที่นี่ พ่อเศรษฐีมีเรื่องอะไรจะใช้งานฉันก็ใช้มาได้เลยนะจ๊ะ ขอเพียงพ่อสนับสนุนให้ฉันกับช่อม่วงได้อยู่ด้วยกัน จะงานหนักงานเบาฉันไม่เกี่ยงเลยจ้ะ เศรษฐีไม่สบอารมณ์อยู่ในใจ ปากก็บอกว่าจะไม่ทำให้ลูกสาวของเขาต้องลำบาก แต่ดูเอาเถอะ แม้กระทั่งมาถึงบ้านน้ำสักขันก็ยังไม่มียกมาให้ เศรษฐีสำลีที่ต่างก็มีแต่คนล้อมหน้าล้อมหลัง เมื่อเจอคนปฏิบัติไม่ถูกใจเช่นนี้ จึงเริ่มจะรู้สึกรังเกียจไม่พอใจลูกเขยขึ้นมามากขึ้นทุกที แต่ในวันนี้เขาก็มาถึงที่ก็เพื่อจะทำให้ลูกสาวได้ตาสว่าง
ข้ามีบัญชีอยู่หลายเล่ม แต่ว่าทำไม่ทัน อยากจะให้เอ็งช่วยทำบัญชีให้ข้าสักหน่อยจะได้หรือเปล่า ไอ้คราจะไหว้วานหรือให้ลูกน้องในเรือนทำ ก็เกรงว่าพวกมันจะทำได้ไม่ถูกต้อง เพราะพวกมันไม่รู้หนังสือ
แต่ฉันเองก็ไม่รู้หนังสือเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็เอาเถอะ ถ้าพ่อเศรษฐีไม่รังเกียจฉันก็จะทำให้ เชิญเอาบัญชีมาทิ้งไว้ที่บ้านของฉันได้เลยจ้ะ รับรองแค่วันเดียวฉันจะจัดการให้เรียบร้อย
ทำเป็นแน่หรือเปล่าวะ นี่เป็นบัญชีลูกหนี้ของฉันทั้งหมด เอ็งจะจดบันทึกยังไงถึงจะบันทึกได้ครบถูกต้องกัน เพราะตั้งแต่ตอนที่ข้าเริ่มเก็บเงินมาพวกลูกน้องที่เรือนมันก็จดบัญชีกันแบบผิดผิดถูกถูกมาโดยตลอด ตัวข้าเองก็ยังจนปัญญา ไม่รู้ว่าที่แท้แล้วลูกหนี้มันส่งมาครบหรือไม่ครบกันแน่
ขอเพียงแค่มียอดเงินต้นกับจำนวนวันแล้วก็ยอดหักหนี้ฉันก็สามารถคำนวณให้พ่อเศรษฐีได้ครบถ้วน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปจ้ะ แต่มีอีกเรื่องที่ฉันอยากจะขอ แค่อย่าให้มีใครมาเที่ยวแอบดูฉันเวลาที่ทำงานก็แล้วกัน เศรษฐีสำลีรู้สึกจะไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่นักถึงแม้บัญชีที่ให้มานพทำจะไม่ใช่งานยากอะไรแต่เป็นเพราะความโลภและความไม่ไว้ใจของเศรษฐีสำลีจึงกลัวว่าหากมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นเงินทองที่บันทึกเอาไว้จะผิดเพี้ยนตนอาจจะขาดทุนได้ แต่เพื่อทำให้ลูกสาวตาสว่างเศรษฐีจำใจต้องทิ้งบัญชีเอาไว้ไม่ให้ใครมาคอยเฝ้าดูตามที่มานพขอจนกระทั่งถึงกำหนดวันรุ่งขึ้นที่เขาจะต้องกลับมารับงานตัวเศรษฐีสำลีกับช่อม่วงก็ได้เดินทางมาที่เรือนแพของมานพอีกครั้ง มานพเมื่อเห็นว่าคนรักและว่าที่พ่อตามาก็รีบออกไปต้อนรับอย่างยินดีทั้งยังไม่ลืมหอบหิ้วสมุดบัญชีหลายเล่มออกมาให้เศรษฐีสำลีด้วย
ทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วจ้า ฉันทำบัญชีเอาไว้ให้พ่อเศรษฐีอย่างครบถ้วน ต่อจากนี้ไปต่อให้พ่อเศรษฐีไม่ได้ไปเก็บเงินเอง ลูกน้องก็จะเก็บเงินมาให้พ่อเศรษฐีได้อย่างครบถ้วน
เศรษฐีไม่เชื่อว่ามานพจะสามารถทำบัญชีออกมาได้เพราะสมุดบัญชีทั้งหมดที่เขาให้คนนำมาให้มันคือสมุดบัญชีที่ถูกจดไว้อย่างไม่ครบถ้วนมีหนำซ้ำคนส่งก็ยังส่งผิดส่งถูกบ้างเขาจึงคิดจะลองใจว่าที่ลูกเขยแต่เมื่อเขาเปิดสมุดดูก็ถึงกับตกตะลึงเพราะมันถูกแก้ไขและทำให้ถูกต้องจนครบถ้วนทุกบรรทัด
เป็นยังไงบ้างจ๊ะพอใจหรือเปล่า ฉันทำงานอย่างละเอียดได้เพียงเท่านี้นั่นเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นฉันไม่รู้จริงๆว่ามีการเก็บไปแล้วกี่รอบ แต่เท่าที่ดูก็เห็นว่าพ่อเศรษฐีเก็บเงินคนพวกนี้เกินไปหลายอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
คำพูดที่แสนตรงไปตรงมาของมานพทำให้เศรษฐีถึงกับรู้สึกอับอายเพราะมันคือเรื่องจริงที่เขามักจะเอาเปรียบลูกหนี้ที่มาส่งดอกอยู่บ่อยๆแล้วลายมือที่เขียนอยู่บนสมุดนั้นส่วนมากก็เป็นลายมือของเศรษฐีนั่นแหละมันจึงเข้าตำรามั่วเพราะตัวเองแต่ใครจะคิดว่าผู้ชายที่ไม่มีความสามารถแม้แต่จะสร้างบ้านขึ้นมาสักหลังกลับทำบัญชีที่เขาเขียนทั้งผิดและถูกเอาไว้ให้กลับมาใช้งานได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้ได้ เป็นครั้งแรกที่เศรษฐีถูกทำให้เสียหน้าแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมประกาศให้มานพเป็นลูกเขยอย่างที่ลูกสาวต้องการยังคงดื้อรั้นคิดจะทดสอบต่อไป หวังว่าคงจะมีสักครั้งที่ชายหนุ่มพลาดลูกสาวจะได้ไปแต่งงานกับลูกชายพ่อค้าจากสำเภาจีนสักที เศรษฐีสำลีจึงกลับมายังเรือนของตน นั่งคิดนอนคิดอยู่หลายตลบพยายามหาบททดสอบมาล้มไอ้หนุ่มมานพให้ได้ ครั้นก็คิดแผนการหนึ่งออกไม่กี่วันต่อมาเขาจึงไปยังบ้านเรือนแพของนายมานพอีกครั้ง
เห็นว่าเป็นคนมีฝีมือขนาดนี้ก็เลยอยากจะลองถามดูสักนิด ว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะเข้าฤดูฝน เราควรจะทำอะไรที่นำไปขายได้ในช่วงก่อนที่ฝนจะมาถึงกันดีล่ะ ถ้ามันมีแนวทางที่น่าสนใจ คนในครอบครัวหรือคนในหมู่บ้านก็น่าจะพอเอาไปต่อยอดได้อีก ถ้าจะถามความเห็นของฉัน ฉันที่เป็นคนเรียนน้อยรู้น้อย ก็คงจะบอกได้เพียงแค่ว่าให้ทำที่เก็บเมล็ดพันธุ์เพราะใกล้ฤดูฝนแล้ว การเก็บเมล็ดพันธุ์ของข้าวและผักในนาในแปลงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเป็นฉัน ฉันจะทำเครื่องมือเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ที่จะเก็บไว้ใช้ในฤดูเพาะปลูกปีหน้าจ้า ถ้าอย่างนั้นเองก็พอจะทำเป็นตัวอย่างออกมาได้สักชิ้นหนึ่งไหมล่ะ ข้าอยากจะให้เองลองเอาไปขายในตลาดกลางหมู่บ้าน ถ้าขายได้และชาวบ้านไว้ใจ ก็อาจจะทำให้ข้ายอมยกลูกสาวให้ไปแต่งงานกันเป็นชิ้นเป็นอันสักที
นายมานพได้ยินก็ไม่คิดที่จะคัดค้านคำพูดของว่าที่พ่อตา ชายหนุ่มใช้วิชาความรู้ที่เขามี เริ่มต้นจากการนำไม้ไผ่สายพันธุ์ดี มาสานอย่างแน่นหนา หลังจากนั้นก็ค่อยนำยางไม้ที่ผสมกับน้ำยาบางอย่างที่เขาคิดค้นขึ้น นำมาชโลมทาด้านนอกของตัวไม้ไผ่ที่สานแล้วเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็ได้ของที่ใช้เก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ใช้ได้ กันฝน กันความชื้น อีกอย่างตัวยางไม้นั่นก็กันแมลงบางชนิดได้อีกด้วย ผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชอบและเยินยอในความสามารถของมานพจนถึงกับยอมยกย่องว่าเป็นผู้รู้ของหมู่บ้าน ทั้งที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านแท้ๆ เสียงชื่นชมนั้นยิ่งทำให้เศรษฐีสำลีไม่พอใจมากขึ้น เพราะเท่ากับว่าลูกเขยแสนจนคนนี้มีคุณสมบัติตามที่เขาเคยหลุดปากไปตั้งแต่ต้น ทางช่อม่วงเมื่อเห็นว่าผู้เป็นพ่อทดสอบคนรักของตนหลายต่อหลายรอบไปที่เรียบร้อย จึงทวงสัญญาอนุญาตให้ได้แต่งงาน แต่ท้ายที่สุดเศรษฐีสำลีก็ยังไม่ยอมอนุญาตให้ช่อม่วงได้แต่งงานอย่างที่ปรารถนา ทำไมพ่อถึงไม่รักษาคำพูดล่ะ ตอนนี้พี่มานพเขาก็ทำตามที่พ่อขอร้องได้หลายเรื่องแล้ว ครั้งก่อนก็ขอให้เขาทำบัญชีลูกหนี้ให้พ่อ ที่พ่อเป็นคนจดเอง แล้วยังให้พี่เขาทำของไปขายในตลาด แล้วหาเงินให้ได้ภายในหนึ่งวัน พี่มานพเขาก็ทำได้อีก แล้วแบบนี้ทำไมพ่อถึงไม่อนุญาตให้พวกเราได้แต่งงานกันสักทีละจ๊ะ
บอกตามตรงเลยก็แล้วกันนะ พ่อไม่ต้องการให้ลูกไปแต่งงานกับไอ้คนไม่มีอนาคตอย่างนั้น ไหนลองบอกพ่อได้หรือเปล่า ว่านอกจากที่มันนอนกระดิกเท้าตกปลาวันวันหนึ่งมันยังทำมาหากินอย่างอื่นเป็นอยู่อีกหรือไม่
พ่อไม่เคยเห็นพี่เขาทำงานเลยด้วยซ้ำ ทำไมถึงตัดสินคนอื่นแบบนี้ล่ะจ๊ะพ่อ จะต้องทำยังไงพ่อถึงจะยอมให้พวกเราได้แต่งงานกันสักที
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ขอเพียงแค่ไอ้หนุ่มนั่นเอาทองจำนวนเท่ากับน้ำหนักตัวของลูกใส่กระสอบมาให้พ่อดูได้ พ่อก็จะยอมยกลูกให้เป็นเมียของมัน แต่ถ้าทำไม่ได้ งานแต่งงานที่ลูกร้องขอพ่อมาตลอด พ่อก็อนุญาตไม่ได้เช่นกัน
ช่อม่วงรู้สึกเหมือนถูกบิดาทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรง เธอร้องไห้วิ่งออกจากบ้านไป กลับไปหาชายคนรักพร้อมกับเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ชายคนรักได้รับฟัง แต่แทนที่มานพจะรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ เขากลับไม่รู้สึกสะทกสะท้าน มิหนำซ้ำยังคงปลอบใจคนรักอย่างอ่อนโยน
โธ่ช่อม่วงคนดีของพี่ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อย่าได้ไปกังวลเลย แต่ก็ไม่ต้องโกรธพ่อของน้องหรอกนะ พ่อคงจะเป็นห่วงนั่นแหละ
มานพโอบกอดพลางซับน้ำตาของคนรักที่ร้องไห้จนใบหน้าแดงก่ำ พี่มานพจ๋า นี่มันเรื่องใหญ่โตเชียวนะ ทองคำเท่าน้ำหนักตัวของน้อง พี่จะไปหาจากไหนกันเล่า หรือน้องต้องงดข้าวสักอาทิตย์ดี จะได้ช่วยเหลือพี่ได้บ้าง ช่อม่วงพูดพลางร้องไห้โฮ เธออยากช่วยเหลือคนรักแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร พูดกับพ่อก่อนแล้ว โน้มน้าวอย่างไรก็ไม่เกิดผล
<laughs> น้องไม่ต้องกังวลไปหรอกนะจ๊ะ เชื่อใจพี่เถอะ พี่รักน้องมาก ไม่มีทางให้ปัญหาใดๆมาขัดขวางได้หรอกจ้า
มานพลูบศีรษะคนรักอย่างเอ็นดู ก่อนจะปล่อยให้เธอกลับบ้านเพื่อไปดูแลพ่อแม่ พร้อมทั้งนัดวันเวลาที่เขาจะนำสินสอดไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้าน ครั้นเมื่อถึงเวลานัด เศรษฐีสำลีก็รอคอยด้วยความตื่นเต้น ในใจก็ยิ้มกริ่มเพราะรู้ดีว่าไม่มีทางที่ไอ้หนุ่มพเนจรจะสามารถหาทองที่มีน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักตัวของลูกสาว ใส่กระสอบป่านมาให้ตนดูได้อย่างแน่นอน ขนาดแค่บ้านจะนอนยังไม่มี วันๆก็เอาแต่นอนกระดิกเท้าตกปลา แล้วจะมีปัญญาที่ไหนหาทองมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นมาเป็นสินสอดได้ ผิดกับทางฝั่งของช่อม่วงที่กังวลจนแทบนั่งไม่ติด กลัวว่าตนจะไม่ได้แต่งงานกับคนรักอย่างที่วาดหวังไว้ แต่แล้วเมื่อถึงเวลาเศรษฐีก็เห็นหนุ่มมานพเดินมากับพวกที่กำลังช่วยกันแบกกระสอบที่วางเอาไว้บนแผ่นไม้กระดานที่ใช้เชือกยึดโยง แล้วสอดไม้ไผ่ลำใหญ่เข้าไปสร้างคานแบก นั่นไง พี่มานพมาแล้วยังไงล่ะจ๊ะพ่อ
มาก็ให้มันมา ต้องให้มันเอาทองมาให้ข้าดูจะๆนะ ไม่อย่างนั้นข้าไม่มีทางยอมรับเด็ดขาดที่จะให้มันมาเป็นลูกเขย หัวเด็ดตีนขาดยังไงข้าก็ไม่เอา ฉันมาแล้วจ้าพ่อตา มาวันนี้ฉันพร้อมที่จะมาขอเมียเลย เชิญพ่อตามาดูสินสอดทองมากกว่าฉันก่อนนะจ๊ะ รับรองว่าไม่มีขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียว
มานพตะโกนร้องก้องบอกว่าที่พ่อตาด้วยน้ำเสียงสดใส เขาไม่ได้ดูกังวลเลยแม้แต่น้อย
ระวังตัวเองเอาไว้ให้ดี ถ้าวันนี้ข้าไม่เห็นทองคำเท่ากับน้ำหนักตัวของลูกสาวข้า เองจะไม่มีวันได้เห็นหน้าลูกสาวข้าอีกเป็นอันขาด
มานพไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาและเพื่อนเดินมาถึงหน้าชานเรือน ก่อนจะค่อยๆวางกระสอบป่านที่แบกมาลงกับพื้น เศรษฐีสำลีก็รีบเดินหน้าตั้งไปดู เมื่อเปิดออกมาก็รู้ว่าที่แท้แล้วมันไม่ใช่ทองคำ แต่มันคือข้าวเปลือก ซึ่งยังไม่ได้ผ่านโรงสีเลยแม้แต่นิดเดียว
นั่นอย่างไรเล่า เห็นแล้วหรือยังว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันไม่มีทางที่จะหาค่าสินสอดมาตกแต่งลูกได้หรอก ช่อม่วง
เศรษฐีสำลีหน้าตาชื่นหันไปบอกลูกสาว
แล้วทำไมล่ะจ๊ะ ถ้าฉันหาสินสอดมาได้ไม่ครบ พ่อเศรษฐีจะไม่อนุญาตให้ฉันแต่งงานกับช่อม่วงเหรอจ๊ะ ทำไมพ่อเศรษฐีถึงได้มองคนแต่เพียงภายนอก ไม่มองถึงหัวใจฉันที่รักและเทิดทูนแม่ช่อม่วงอย่างกับชีวิตของตัวเองบ้าง ความรักมันกินไม่ได้หรอกไอ้หนุ่ม ข้ามีลูกสาวแค่คนเดียวเท่านั้น ไม่อยากให้ลูกสาวของข้าไปตกทุกข์ได้ยากกับใครทั้งนั้น เอ็งแบกข้าวเปลือกของเอ็งกลับไปได้แล้ว วันนี้ข้าจะเลี้ยงฉลองคนทั้งหมู่บ้าน เพราะลูกสาวของข้าจะไม่ต้องมีตัวก่อกวนอย่างเอ็งอีก
มานพไม่ได้ตอบอะไรกลับไป แต่หันมองไปเห็นสาวคนรักยืนร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ เขาจึงเดินก้มหน้ากลับไป พร้อมกับทิ้งกระสอบข้าวเปลือกเอาไว้โดยไม่ยกกลับไปด้วย เศรษฐีก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจกับกระสอบข้าวเปลือกนั้น ก่อนจะบอกให้คนงานยกไปไว้ใต้ถุนเรือน แล้วคืนนั้นเศรษฐีก็ให้คนไปป่าวประกาศเรียกชาวบ้านมาเลี้ยงฉลอง หลังจากนั้นก็พยายามส่งข่าวให้ลูกเศรษฐีภายในหมู่บ้านทุกคนทราบว่า ลูกสาวของตนนั้นพร้อมที่จะแต่งงานกับคนที่สามารถให้สินสอดได้ครบ ตามที่เศรษฐีเรียกร้อง ไม่กี่วันต่อมาเศรษฐีสำลีที่กำลังนั่งรอเหล่าชายหนุ่ม ลูกเศรษฐีเข้ามาสู่ขอลูกสาว ก็ได้ยินเสียงเรียกอันคุ้นเคยของเศรษฐีคำเพื่อนรัก ที่หายหน้าไปนานนับสิบสิบปี เขาวิ่งออกมาจากบนเรือนด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนก ในที่สุดเศรษฐีคำที่เคยให้ทุนเข้ามาทำค้าขาย จนกระทั่งได้ดิบได้ดีร่ำรวยอย่างทุกวันนี้ ก็ได้กลับมาเยือน
ไปยังไงมายังไงเศรษฐีคำ ทำไมมาถึงที่นี่ได้ล่ะ ข้าก็มาทวงเงินที่ข้าเคยให้เอ็งยืมไปยังไงเล่าสำลี เอ็งต้องคืนมาทั้งต้นและดอกให้ข้าได้แล้ว ผ่านมากี่ปีเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ วันนี้ข้าจะไม่กลับไปตัวเปล่าอย่างแน่นอน
เศรษฐีสำลีเหงื่อแตกพลั่ก เขากังวลจนหน้าถอดสี เพราะทุนที่เศรษฐีคำให้มาก่อร่างสร้างตัวนั้นก็ไม่ใช่น้อย แล้วระยะเวลาผ่านมาหลายปีก็ไม่เคยได้ส่งดอกแม้แต่ครั้งเดียว คราวนี้เขาเหมือนกับเห็นบาปกรรมที่ตนเคยโกงเงินลูกหนี้มากองรวมกันอยู่ตรงหน้า ช่อม่วงผู้เป็นลูกสาวก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายอยู่หน้าเรือน จึงเดินออกมาก็ได้ยินได้เห็นพ่อของตนทั้งหมด
ถ้าจะให้คืนทั้งหมดภายในวันนี้ข้าเองก็ต้องกลายเป็นคนเหลือแต่ตัวแล้วละ ทำไมเองถึงจะต้องมาเจาะจงเอาเฉพาะวันนี้วันเดียวด้วย ไม่เห็นใจกันบ้างหรือ รอมานานหลายปีแต่กลับไม่เคยส่งเงินกลับคืนไปให้ข้าแม้แต่บาทเดียว ไม่หนำซ้ำข้ายังให้โอกาสส่งลูกชายมาหาแต่กลับได้รับการดูถูกดูแคลนนับครั้งไม่ถ้วน แบบนี้แล้วยังจะต้องให้ข้าไว้ไมตรีไปเพื่ออะไร ลูกชายของเอ็งเป็นใคร ทำไมข้าถึงไม่เห็นรู้เรื่อง เอ็งอย่าเพิ่งด่วนปรักปรำข้าเลยข้าไม่รู้เรื่องจริงๆ
ทันใดนั้นมานพหนุ่มน้อยหน้ามนผู้ไม่มีหัวนอนปลายเท้าก็เดินมายืนข้างๆเศรษฐีคำ ตอนนั้นเองที่เศรษฐีสำลีได้รู้ว่าที่แท้แล้วมานพก็คือลูกชายของเศรษฐีคำที่ตนได้เคยให้คำสัญญาเอาไว้เมื่อหลายปีก่อน เศรษฐีสำลีถึงกับเข่าอ่อนนั่งลงกับพื้นยกมือขึ้นพร้อมกับร้องขอให้เศรษฐีคำยกโทษให้ไม่ว่าเศรษฐีสำลีจะร้องไห้จนเป็นลมล้มพับแต่มันก็ไม่เป็นผล ในเมื่อสุดท้ายแล้วเศรษฐีคำยังคงเรียกร้องเงินทองกลับไปจนครบถ้วนพร้อมด้วยดอกเบี้ย เช้าวันนั้นเศรษฐีสำลีจึงกลายเป็นยาจกสำลีในทันที เมื่อไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็ต้องไม่มีบ่าวไพร่ชื่อเสียงของสำลีกลายเป็นที่ติฉินนินทาเพราะคดโกงหนี้ของเพื่อนตัวเองไหนจะเคยช่อฉนลูกหนี้ตัวเองอีกรู้ไปถึงไหนคนก็พากันเอือมไปถึงนั่น
หมดตัวแล้วคราวนี้ข้ากลับไปจนเหมือนก่อนอีกครา จะทำยังไงดี อยากตายข้าอยากจะตายเหลือเกิน
เสียงของสำลีร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย
เอ็งไม่รู้เลยหรือว่าในกระสอบข้าวเปลือกที่ลูกชายข้าแบกมาข้างล่างนั้นมีทองคำอยู่เท่าน้ำหนักตัวของลูกสะใภ้ข้า ข้าข้าไม่รู้มาก่อนเลย ว่าด้านล่างภายในกระสอบป่านนั่นจะมีทองคำอยู่ภายในนั้น
เศรษฐีคำสั่งให้คนของตนเดินไปช่วยกันแบกกระสอบนั้นกลับมาวางตรงลานกลางบ้าน เมื่อเปิดออกมาก็ปรากฏว่าภายในกระสอบซึ่งมีข้าวเปลือกปิดบังอยู่ด้านบนนั้นด้านล่างของกระสอบกลับมีทองคำจำนวนมหาศาล เศรษฐีสำลีหรือยาจกสำลีถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียดาย
ข้าไม่มีตา ตาข้าไม่มีแล้ว ข้าขอโทษจริงๆไอ้ลูกเขย
มาตอนนี้เรียกฉันว่าลูกเขยได้แล้วเหรอจ๊ะพ่อตา
ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าด้านใต้นั่นมีทองคำมากมายถึงขนาดนี้ ไม่น่าเลยจริงๆ เอ็งจะมาบอกว่าไม่รู้ว่ามีทองคำในกระสอบนะข้าไม่โทษเอ็งหรอก แต่ถ้าจะอ้างว่าไม่รู้แล้วไปคดโกงช่อฉนชาวบ้านตาดำๆมาตลอดหลายปีนั้นถือเป็นอวิชชาที่น่ากลัวที่สุด ทั้งที่จะเห็นใจคนเหมือนกันกลับมองคนแต่ภายนอก แต่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นกับลูกชายของเศรษฐีเลยนะ ถ้ารู้ก็คงไม่ทำแบบนั้นลงไปหรอก นั่นก็เพราะว่าเอ็งมันมีนิสัยชอบดูถูกคนจน เหยียบย่ำคนอื่น ข้าจึงต้องเอาเรื่องเอาราวแบบนี้ มันถึงจะสาสม ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว เอ็งให้อภัยข้าเถอะนะ ข้าจะไม่ทำตัวหลงมัวเมา และไม่รักษาคำพูดแบบนั้นอีกเด็ดขาด
ช่อม่วงนั้นก็เข้ามาประคองผู้เป็นพ่อ พลางร้องไห้โฮไม่หยุด เธอตกใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เศรษฐีคำเห็นใบหน้าของว่าที่ลูกสะใภ้ร้องไห้ก็ใจอ่อน
เอาเถอะ ข้าเห็นแก่ลูกชายของข้าที่รักลูกของเอ็งหนักหนา เอ็งก็คืนเงินต้นให้ข้าแค่นั้น จะได้ไม่ต้องเป็นคนผิดคำพูด ให้ชาวบ้านเขาครหา จริงหรือ ข้าขอบใจเอ็งมาก ข้าจะมอบเงินต้นและยกลูกสาวให้ ตามที่เคยสัญญาเอาไว้
นายสำลีที่เพิ่งจะกลับมาเป็นเศรษฐีอีกครั้ง ก็ยกมือไหว้ขอบอกขอบใจเศรษฐีคำเป็นการใหญ่
แต่เอ็งต้องสัญญากับข้าอย่างหนึ่งก่อน ว่าต่อไปจะทำอาชีพสุจริต อย่าได้เอาเปรียบคนจนอย่างที่เคยทำมา เช่นนี้จะได้หรือไม่เล่า
เศรษฐีสำลีก็ตอบรับคำในทันที ความรู้สึกผิดและความกลัวที่จะกลับมายากจนที่เพิ่งถาโถมไปนั้นทำให้เขาต้องรีบตกปากรับคำในทันที บทเรียนครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก ทำให้สำลีนั้นไม่กล้าลำพอง หรือยกย่องตัวเองข่มใคร เพียงเพราะฐานะดีกว่าอีกแล้ว ดังคำที่ว่า เกิดเป็นคนต้องรู้จักรักษาคำพูด ต้องรู้จักรักษาศีล แต่การกระทำนั้นยิ่งชัดเจนและสำคัญมากกว่าคำพูดทุกอย่าง เรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า เมื่อเกิดเป็นคนแล้วไม่รักษาคำพูด ก็ย่อมได้รับผลตอบแทนอันร้ายแรงกลับมา แต่ท้ายที่สุดก็คงจะไม่มีใครโชคดีเหมือนอย่างที่เศรษฐีสำลีเจอร่ำไป